ฮะขอเลขท้ายสองตัวครับ
พี่เจนได้คำถามนี้แบบเป๊ะพอดีอะเหมือนมีเรื่องจะเล่า
ถ้าคำถามนี้เป็นพอดีคือว่าวันเนี้ยพ่อเพิ่งโทรมาเล่าให้แม่ฟังว่าคือที่บ้านที่กรุงเทพอ่ะอยู่ดีๆก็มีแบบตัวเงินตัวทองอ่ะเข้าไปในตู้ซักผ้า ใช่ก็คือเหมือนแบบตัวเงินตัวทองก็คือแบบมันจะนำนำลาภมาอะไรเงี้ยพี่นะแบบคนไทยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าแบบว่าเลขที่บ้านอาจจะแบบว่า
อืม
เป็นแบบเลขมงคลได้หรือเปล่าต้องดูมันคือศูนย์สาม
เฮ้
ศูนย์สาม
ใช่
งั้นพี่ตีนะแบบมีเลขที่เกี่ยวกับพี่ตีนะแล้วคิดว่าจะให้โชคทุกคนได้บ้างไหมคะ
เย้
อายุเป็นไง
อะไรก็ โอ้โห
สิบแปด แปดค่ะสิบแปดค่ะ
โอ
หนึ่งแป้ด
ปิ๊งล่ะคะของปิ๊ง
หนู สี่แปดแล้วกันค่ะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด แต่ว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างผูกพันกับชีวิตหนูมากค่ะเพราะว่าตั้งแต่หนูเรียนมัธยมปลายหนูอะเป็น เด็กรุ่นที่ สี่สิบแปด แล้วก็ตัวเองได้รหัส เลขสองตัวท้ายของนักเรียนก็ สี่สิบแปด ใช่ก็เลยแล้วก็ได้เข้ามา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ด้วยค่ะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะแบบเป็นเลขนำโชคของปิงอย่างงี้ป่ะ
อ่าใช่ก็เลยส่งต่อเลขนี้ให้ทุกคน
พี่เหรอ
อายุเท่าไหร่คะ
<laughs> โดนเล่นมาเล่นกลับไม่โกรธ
โดนเด็กเล่นกลับเหรอ เอ่อเลขที่คิดว่ามันค่อนข้างแบบโคจรอยู่ในตัวพี่แล้วกันแต่ว่าให้ไปสามตัวนะ อ่ะอันนี้ให้ไปแบบ
โอ้
เล่าเอาเองว่าหน้าหลังหรือตรงไหนก็แล้วแต่เป็นเลขสองสามเก้าค่ะ สองสามเก้าแล้วดิเออของของจริง
เขาบอกแล้วเขาบอก จริงๆอะจริงๆมีไหมเพื่อน
เอาเอาเลข เลขเอ่อวันเกิดก็ได้
เออ
ใกล้วันเกิดแล้วสามสิบสามศูนย์
เอ้ยสลับกันพอดีเลยอ่ะศูนย์สามสามศูนย์
ๆอุ๊ย
อ๋อเออ
เนื้อคู่ปะเนี่ย โห ศูนย์สามกับสามศูนย์
มัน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 จับโยงได้ด้วยเนาะ
ได้ดิได้อยู่แล้ว
โอเคไปต่อครับ น้องนา
เอาจริงไม่มีดวงเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะ
ไม่จริงนะแต่แกก็ปล่อยมันฉุบมาจนได้อันดับสูงอยู่นะน่าจะมีดวงอยู่
เออ อ่ะศูนย์สี่
เออ
เพราะว่าเป่าได้ที่สี่ไง
เออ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  ได้ลองนำดวงของพวกเราไปไปลองปรับเอาดูมันมีหลายเลขอยู่นะที่ออกมา
อ่า ใช่ ใช่ลองลองไปเสี่ยงโชคดูหวังว่าทุกคนจะอืมมีโชคดีกันทุกคนสำหรับปีนี้อ่า
สาธุไปต่อน้องต่อ
ต่อไปเราไป